นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีคำโบราณที่บอกว่าคำสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตาย ผู้รักษาความสัตย์จึงไม่ต้องตายเพราะวาจาของตน เมื่อก่อนเข้าพรรษาปีหนึ่งเจ้าม่วงคนเหนือวัดโบสถ์ได้มาบวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อทองที่วัดโบสถ์ พระม่วงรูปนี้ตอนบวชอายุมากแล้ว เมื่อบวชนั้นอายุสัก40เศษๆเห็นจะได้ คนแถบวัดโบสถ์ต่างก็ประหลาดใจที่พระม่วงบวช แล้วก็หลวงพ่อทองก็ยอมให้บวชอยู่ในวัดด้วยทั้งนี้ก็เพราะประวัติของพระม่วงก่อนจะบวชนั้น เป็นผู้ประพฤติเกะกะทุจริตหากินด้วยมิจฉาชีพ ชาวบ้านต่างก็เกลียดชังไม่ไว้วางใจ เมื่อตอนยังเป็นเด็กอยู่ก็มีนิสัยขี้ขโมย เริ่มตั้งแต่ขโมยผลไม้ของชาวสวนแล้วก็ลามปามไปจนถึงขโมยเป็ดไก่ของชาวบ้าน พอเป็นหนุ่มก็คบเพื่อนนักเลงเที่ยวลักปล้นจนเป็นข่าวเนืองๆถึงกับต้องติดคุกมาแล้วโดยเรื่องปล้นทรัพย์ พอพ้นโทษออกจากคุกเจ้าม่วงก็ไปอยู่ที่อื่นมีข่าวว่ายิ่งร้ายหนักไปกว่าเก่าซะอีก เพราะไปเป็นสมุนนายอิฐ ซึ่งเป็นเจ้าป่ามีอิทธิพลมากอยู่ทางพนมสารคาม นายอิฐผู้นี้หากินทางทุจริตเอาทุกอย่างไม่เลือกเหมือนกัน เลี้ยงสมุนไว้เพื่อปล้นวัวควายแล้วก็ทรัพย์สินของชาวบ้าน รับของโจรมั่งค้าของเถื่อนมั่งมีพวกพ้องเป็นนักเลงเยอะ คนยิ่งเกรงก็ยิ่งกำเริบถึงกับตั้งบ่อนเล่นการพนันแล้วก็ต้มเหล้าเถื่อนขายเป็นล่ำเป็นสัน แต่ว่าเป็นคนฉลาดมีหูมีตารอบด้านก็เลยรอดตัวคล้ายๆลอยอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองได้ตลอดมา ตอนนั้นเจ้าม่วงนี่ไปเพลิดเพลินอยู่กับนายอิฐ ก็ย่อมประกอบกรรมทำความชั่วอยู่หลายปีโดยไม่ได้มาข้องแวะทางบ้านเดิมแถววัดโบสถ์ แต่อยู่ๆวันหนึ่งเจ้าม่วงก็สมสารมาที่วัดโบสถ์ขึ้นไปหาหลวงพ่อทอง จะไปคุยกับท่านยังไงไม่รู้ได้เพราะว่าจากนั้นไม่กี่วันเจ้าม่วงก็โกนหัวบวชที่วัดโบสถ์อย่างเงียบๆโดยมีหลวงพ่อทองจัดการให้ เมื่อบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ก็เลยเป็นที่ประหลาดใจของชาวบ้านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าพระม่วงจะบวชแล้วชาวบ้านก็นับถือไม่สนิทใจเพราะรังเกียจประวัติเดิม และต่างเข้าใจว่าการที่พระม่วงบวชนี้ก็คงเป็นเพราะไม่รู้จะทำมาหากินยังไงก็เลยบวชก็มาเกาะพระเหลืองกิน แต่ผู้ที่ใช้ความสังเกตและหมั่นพิจารณา จะเห็นได้ว่าพระม่วงเข้ามาแล้วตั้งใจปฏิบัติได้ดีจริงๆโดยรักษาพระวินัยเคร่งครัดเอาใจใส่ในกิจวัตรไม่ได้ขาด มีความสำรวมแล้วก็อดทนเสียยิ่งกว่าพระหนุ่มๆอีกหลายรูปซึ่งบวชพรรษาเดียวกัน หลวงพ่อทอง เคยพูดกับพระในวัดบางรูปแล้วก็ชาวบ้านบางคนเกี่ยวกับเรื่องของพระม่วงว่า ธรรมดาคนผู้รู้จักกลับใจตนเอง โดยเห็นโทษเห็นภัยของการกระทำความชั่ว ที่เคยชอบมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนความประพฤติได้ หันมาทำความดีลบล้างความชั่วแบบนี้ ควรจะสนับสนุนแล้วก็ให้ความเห็นใจ ในสมัยก่อนเมื่อครั้งพุทธกาลพวกโจรบ้างพวกเดรัจฉีบ้าง เมื่อกลับใจเข้ามาขอบวชพระพุทธเจ้าก็ยังทรงอนุเคราะห์ให้บวชได้ และบางท่านเมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ ทำให้สำเร็จมรรคผลก็มีตัวอย่างปรากฏอยู่มาก ก็พระม่วงนี่เป็นคนแม่น้ำบางปะกง เป็นลูกบ้านเรานี่เองแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะชั่วร้ายกาจถึงขนาดห้ามไม่ให้บวชเลย เป็นแต่ว่าเคยชั่วช้าเพราะว่าประพฤติทุจริต อันคนรู้ประวัติก็เกลียดชังไม่ไว้วางใจมาก่อน บัดนี้คิดถึงตัวเองได้แล้วจะกลับตัวเปลี่ยนนิสัย โดยตั้งใจจะบวชเพื่อบำเพ็ญความดี จึงควรที่จะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ให้ความเห็นใจเพื่อว่าพระม่วงจะได้มีโอกาสเป็นคนดี ไม่เป็นภัยแก่ใครอีกต่อไป แม้ว่าหลวงพ่อทองจะพยายามพูดพยายามชี้แจงให้พระแล้วก็คนที่สนใจเรื่องพระม่วงได้รู้ความจริงอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีผู้รังเกียจพระม่วงอยู่อีก พระม่วงบวชอยู่ได้จนตลอดพรรษาแม้ออกพรรษาแล้วก็ยังอยู่ในเพศบรรพชิตต่อไป โดยไม่มีทีท่าว่าจะสึกหาลาเพศ อยู่มาจนกระทั่งเข้าหน้าแล้งวันหนึ่งพระม่วงเข้ามาลาหลวงพ่อทอง ว่าในอิฐผู้เคยชอบพอกันมาตั้งแต่ก่อนบวชให้คนมานิมนต์ไปสวดมนต์งานทำบุญ ซึ่งนายอิฐได้จัดขึ้นที่บ้านเขาในวันมะรืนนี้ แต่ว่าจะต้องเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ก่อนงานก็เลยมาขออนุญาตหลวงพ่อทองตามระเบียบ หลวงพ่อก็อนุญาตให้ไปได้เพื่อฉลองศรัทธาตามที่เขาได้ตั้งใจ แต่เมื่อเสร็จธุระเรื่องลาไปพนมสารคามแล้ว พระม่วงก็ยังไม่ออกจากกุฏิหลวงพ่อทองไปยังนั่งอิดอิดเอื้อนเอื้อน คล้ายกับมีเรื่องที่อยากจะพูดกับหลวงพ่อทองต่อไปอีก หลวงพ่อทองท่านสังเกตรู้ก็ซักถามว่าพระม่วงยังมีธุระอะไรเหรอ พระม่วงก็เรียนกับท่านบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมเข้าไปพนมคราวนี้จะได้กลับมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้ ผมจึงอยากจะขอของดีจากหลวงพ่อไว้คุ้มตัวสักหน่อยเพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ได้กลับมาอย่างเป็นพระตามเดิมครับ อ้าว คุณลาฉันว่าจะไปกิจนิมนต์แล้วทำไมจะต้องขอของดีอะไรไว้คุ้มครองตัว คล้ายก็จะไปต่อสู้กับศัตรูผู้มุ่งร้ายอย่างนั้นแหละ ก็ในอิฐเขาตั้งใจนิมนต์คุณไปทำงานบุญกับเขาด้วยความศรัทธาไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณไปก่อกรรมทำชั่วอะไรกับเขาไว้ถึงต้องหวั่นกลัวว่าจะมีภัยแก่คุณ พระม่วงก็นั่งเฉยอยู่สักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วจึงจะตอบหลวงพ่อทอง หลวงพ่อครับ เมื่อก่อนบวชนั้นนะผมมีเรื่องกระทบใจกันนายอิฐ เข้าใจว่านายอิฐเนี่ยยังต้องอาฆาตผมอยู่ และการที่ส่งคนมานิมนต์ผมไปในงานครั้งนี้ ผมสังหรณ์ใจว่าคงไม่ต้องการให้ผมไปดีหรอกครับ ผมยังรักเพศสมณะอยู่ไม่อยากสึก แล้วก็ไม่อยากทำความชั่วอีกต่อไป ในการต้องไปคราวนี้ถ้าได้ของดีจากหลวงพ่อไปคุ้มครองตัวก็จะทำให้ผมปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ คุณไปมีเรื่องมีราวอะไรกันในอิฐเขาไว้ถึงกับอาฆาตแค้นเคืองกันมากมายไหนลองเล่าให้ฉันฟังบ้างดิ พระม่วงจึงเล่าเรื่องเดิมให้หลวงพ่อทราบว่า ก่อนที่พระม่วงจะบวชนี้ได้อยู่กับนายอิฐในฐานะเป็นสมุนหากินร่วมกันทางมิจฉาชีพ วันหนึ่งมีพรรคพวกมาส่งข่าวยายอ่ำคนทางบ้านม่วงขาวตำบลโคกปีบเขตปราจีนบุรี ซึ่งเป็นตำบลติดต่อกับอำเภอพนมสารคาม เป็นผู้ที่มีฐานะมั่งคั่งมีเงินเก็บไว้ในบ้านมาก สามบ้านของแกมีอยู่เพียงไม่กี่คนหากจะปล้นยายอ่ำสักครั้ง นอกจากไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องใช้กำลังมากแล้วยังจะได้เงินทองอันเป็นสมบัติของยายอ่ำมากพอดู แต่เพื่อความรอบคอบควรจะส่งสายเข้าไปสังเกตสืบดูหาทางหนีทีหลบซะก่อน นายอิฐฟังพวกเล่าเรื่องยายอ่ำก็สนใจก็เลยใช้ให้เจ้าม่วงเนี่ยไปสืบเรื่องก่อน เจ้าม่วงก็เดินทางไปบ้านม่วงขาวเพื่อดูลาดเลาเรื่องนี้ แต่เมื่อกลับมาเจ้าม่วงก็ชี้แจงแก่นายอิฐว่าไม่ควรปล้นยายอ่ำ นายอิฐก็ถามเหตุผลว่าทำไมเจ้าม่วงถึงว่าไม่ควรปล้น เจ้าม่วงก็บอกว่า คนอย่างยายอ่ำร่ำรวยเพราะทำมาหากินในทางที่ชอบ มีเงินแล้วก็ทำบุญไม่อั้น วัดวาในตำบลนั้นแล้วก็ตำบลใกล้เคียงยายอ่ำก็ช่วยอุปถัมภ์บำรุงเต็มศรัทธาตลอด แม้ว่าแกจะมีนาอยู่มาก แต่ลูกนาทุกคนต่างเคารพนับถือแล้วก็สรรเสริญคุณ คล้ายกับแกเป็นแม่พระ เพราะว่าแกมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งไม่คิดเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจนซ้ำยังแผ่พระคุณทำให้คนรักแกอย่างฝังใจ ใครก็ตามเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีทุกข์เดือดร้อนอะไร ถ้ายายอ่ำรู้แกจะต้องไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ช่วยสงเคราะห์เขาเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นการคิดปล้นยายอ่ำก็เลยไม่ใช่เรื่องที่จะ ทำความเดือดร้อนแก่ยายอ่ำคนเดียวแต่มันเป็นการสร้างเหตุกระทบใจทำให้คนอื่นอีกมากทีเดียวที่รักนับถือยายอ่ำอยู่ต้องเครียดแค้นอาฆาตแล้วก็เป็นศัตรูกับพวกเราตลอดทั้งบาง คนอย่างยายอ่ำไม่ควรที่ใครจะคิดรังแกเพราะถ้าไปทำอะไรยายอ่ำเข้าก็เท่ากับทำกับคนอีกมากซึ่งเคารพนับถือยายอ่ำด้วย นายอิดฟังเหตุผลของเจ้าม่วงก็ไม่เห็นด้วย กลับว่าเจ้าม่วงมีความคิดผิดโจร เพราะเกิดไปเลื่อมใสเห็นความดีของยายอ่ำซึ่งเป็นเรื่องตรงกันข้ามกับนิสัยของพวกตัว ยายอ่ำแกจะเป็นคนใจบุญสุนทานมีเมตตากรุณากับใครก็เป็นเรื่องของแก ส่วนเรื่องของตัวนั้นต้องสนใจเพียงอย่างเดียวว่าจะหาเงินให้ได้อย่างไรจากใครแล้วก็ด้วยวิธีไหน ฉะนั้นเมื่อรู้ว่ายายอ่ำมีเงินติดบ้านบ้านยายอ่ำมีคนไม่มากไม่ยากต่อการปล้น ก็ควรจะปล้นเอาเงินจากยายอ่ำมาเป็นสมบัติพวกตนเสีย สำหรับนายอิดนั้นมีความเห็นว่าต้องปล้นและจะต้องลงมือปล้นในเร็วๆวันนี้ ซึ่งงานครั้งนี้เจ้าม่วงจะต้องร่วมด้วยในฐานะที่รู้เบาะแสชำนาญทางเพราะไปดูลาดเลามาแล้ว เจ้าม่วงก็รีบปฏิเสธทันที ว่างานคราวนี้ขอตัวไม่เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว โดยทำร้ายและรังแกยายอ่ำไม่ลงถ้าบังคับให้ทำตนก็จะขอแยกไม่ร่วมเป็นพวกพ้องด้วยต่อไป นายอิดนั้นเป็นคนฉลาดเมื่อเห็นเจ้าม่วงแสดงน้ำใจเด็ดเดี่ยวจริงจังก็ยอมผ่อนเอาใจเพื่อไม่ให้เสียพวก สุดท้ายก็บอกว่าเอาเหอะ แม้ว่าถึงจะไม่ร่วมมือด้วยก็ไม่ว่า แต่ขอเพียงนำทางให้พวกเราดูกันแล้วกัน ส่วนตอนปล้นไม่ต้องลงมืออะไรกับพวกเขาหรอกว่าแล้วก็ยกเหตุผลค่อยๆโอ้โลม จนเจ้าม่วงต้องยอมทั้งที่ไม่เต็มใจจะทำงานครั้งนี้ด้วยเลย ครั้นพอถึงกำหนดวันจะปล้นยายอ่ำ เจ้าม่วงเกิดเปลี่ยนใจกลับรับอาสาเป็นหัวหน้าลงมือทำงานครั้งนี้เอง ทำให้นายอิดแปลกใจมากเพราะว่าตอนต้นเจ้าม่วงพยายามคัดค้านห้ามปรามแล้วก็โผงผางไม่ยอมร่วมมือด้วย แต่ตอนหลังกลับมีทีท่าร่วมกันเป็นพวกอย่างออกหน้าออกตา แต่ก็พอใจที่เจ้าม่วงรับร่วมงานครั้งนี้เพราะว่าเป็นผู้ชำนาญทางแล้วก็รู้เรื่องได้ดีกว่าคนอื่นทั้งสิ้น ก็เลยยอมให้เจ้าม่วงเป็นหัวหน้าดำเนินงาน พอทำงานเข้าจริงๆเจ้าม่วงกลับทำให้งานคราวนี้ผิดพลาดเสียหายเป็นที่สุด เพราะแทนที่จะได้ปล้นยายอ่ำกลับถูกเจ้าหน้าที่และชาวบ้านซุ่มรับคอยต่อสู้ คล้ายกับรู้เรื่องล่วงหน้า โชคดีที่เจ้าม่วงและพวกพ้องหนีเอาตัวรอดได้ทุกคน แต่ไม่ได้รับผลอะไรตอบแทนเลยตอนกลับเจ้าม่วงไม่ยอมกลับด้วยแยกทางกับพวกเด็ดขาด ไม่กลับไปเป็นสมุนของนายอิดอีกต่อไปดังเดิม เรื่องนี้จึงทำให้นายอิดเข้าใจว่าเจ้าม่วงทรยศด้วยการส่งข่าวให้ยายอ่ำรู้ตัวก่อนถูกปล้น และเจ้าม่วงก็ทราบมาอีกว่านายอิดเนี่ยคาดโทษตนเอาไว้หนักขนาดตามฆ่ากันทีเดียว เรื่องนี้เป็นความกระทบกันระหว่างนายอิดกับพระม่วงเมื่อก่อนบวชซึ่งพระม่วงก็ลำดับเรื่องเล่าถวายหลวงพ่อทองอย่างไม่ปิดบัง หลวงพ่อซึ่งฟังเรื่องพระม่วงมาแต่ต้นจนจบด้วยความสนใจก็ถามพระม่วงต่อไปคุณม่วง ทำไมคุณเกิดมานับถือยายอ่ำด้วยล่ะมีเหตุผลอะไรเหรอ มีหลายอย่างครับหลวงพ่อ ยายอ่ำคนนี้แกมีชีวิตอยู่ด้วยการสร้างประโยชน์ต่อศาสนาแล้วก็คนหมู่มาก แต่ว่าผมนะก่อนบวชเนี่ยสร้างแต่ความเดือดร้อนให้แก่คน เรื่องที่ผมเปลี่ยนใจไม่อยากทำอันตรายยายอ่ำนั่นก็เพราะเมื่อผมเดินทางไปดูลาดเลา ก่อนจะปล้นยายอ่ำเนี่ยต้องเดินเท้าไปตามทางซึ่งแสนจะร้อนแล้วก็เหนื่อยเป็นที่สุด ระหว่างทางผมได้พักร้อนที่ศาลาระหว่างทางซึ่งยายอ่ำสร้างเป็นสาธารณะถึง2แห่ง แล้วศาลาทั้ง2แห่งนั้นก็มีถังน้ำ ซึ่งยายอ่ำสร้างเป็นทานไว้ด้วย ผมก็ได้อาศัยร่มเงาของศาลาพักผ่อนระงับร้อน ได้อาศัยน้ำกินจากถังน้ำในศาลาดับกระหาย พอผมกินน้ำของยายอ่ำผมก็คิดถึงคุณและความดีของแกได้ทันที ว่ายายอ่ำแกพยายามสร้างความดีไว้ให้เป็นประโยชน์แก่คน ส่วนคนนะกลับคิดจะปล้นแก ซึ่งที่จริงไม่ใช่ปล้นยายอ่ำเท่านั้นนะแต่ปล้นความดีของยายอ่ำด้วยเพราะถ้าแกหมดเงินหรือแกต้องตายวัดต่างๆก็ย่อมขาดผู้บำรุงซึ่งเป็นคนสำคัญเป็นหลักของวัดไปผู้หนึ่ง คนทั้งหลายละแวกนั้นก็จะขาดผู้เป็นที่พึ่ง ซึ่งมีน้ำใจประเสริฐประกอบด้วยเมตตากรุณาไปด้วยอีกผู้หนึ่ง เท่ากับสร้างความชอกช้ำทำลายประโยชน์คนหมู่มาก ผมเองก็จะเป็นคนเนรคุณได้กินน้ำของแกแล้วแล้วก็ได้พักอยู่ ร่วมเงาศาลาที่แกสร้างไว้ ก็ไม่ สำนึกถึงคุณของยายอ่ำ มันก็เลวอย่างถึงขนาดเท่านั้นแหละ ถึงผมจะเคยชั่วมามากแต่ก็ไม่อยากเนรคุณคนมีคุณครับ ทั้งผมคิดยาวไปอีกหน่อยว่าตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยทำความดีให้เป็นประโยชน์แก่คนหมู่มาก สร้างสาธารณประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ผมควรจะช่วยแกให้ได้ทำความดีต่อไปอีกนานๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใจเพราะเห็นคุณของยายอ่ำครับ คุณม่วงความคิดของคุณดีแล้ว คุณไม่ควรทำลายความดีของคนแล้วก็ควรจะเห็นคุณของคนดีแล้วคุณจะกลัวนายอิฐด้วยเรื่องอะไรอีกล่ะหลวงพ่อครับ นายอิฐมันยังเป็นคนห่างพระห่างความดีอยู่ผมเองแม้จะเป็นพระมันอาจจะทำร้ายเอาก็ได้โดยผมต้องยอมแพ้เพราะไม่กล้าต่อสู้กับมันโดยที่ผมยังครองผ้ากาสาวพัสอยู่ ฉะนั้นผมจึงต้องการของดีจากหลวงพ่อไว้คุ้มครองให้เกิดเมตตามหานิยมเจ้าอิฐมันจะได้ใจอ่อน แม้ไม่เห็นกับผมก็คงจะเห็นแก่พระเหลืองบ้าง คุณม่วง อันผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์นี้ ก็เปรียบเสมือนเป็นเกราะวิเศษเครื่องป้องกันภยันตรายจากมนุษย์และสัตว์ที่เหี้ยมโหดได้อย่างดีที่สุด ยิ่งผู้ครองกาสาวพัสมีคุณธรรมมั่นในดวงใจ ก็จะเพิ่มพลานุภาพให้ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นอีกนะ เครื่องรางก็ดีพระพุทธรูปต่างๆก็ดีเป็นเพียงวัตถุ ไม่สู้จิตใจที่ประกอบด้วยคุณธรรมของคนหรอก เพราะว่าของเหล่านั้นอันนิยมว่าขลังหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ทำจากคน คนที่จะทำของให้ขลังศักดิ์สิทธิ์ได้จะต้องมีใจบริสุทธิ์แล้วก็มีธรรมเป็นเรือนหรือว่าเป็นแก่นใจ คุณเอาธรรมะไปคุ้มตัวคุณดีกว่าโดยตั้งสัจจะให้มั่นสัจจะก็คือความจริง คุณต้องพูดจริงด้วยน้ำใจจริงตามลักษณะสมณะ คุณต้องรักษากายวาจาใจของคุณโดยระลึกว่าขณะนี้เราเป็นสมณะเป็นผู้สงบไม่เป็นภัยแก่ใครไม่เป็นศัตรูแก่ใครไม่ทำตัวเป็นเวรกับใครทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีจิตประทุษร้ายต่อสัตว์ทั้งปวงมุ่งรักษาความเป็นสมณะให้จริงตามเพศที่เป็นอยู่ ถ้าคุณรักษาสัจจะได้เพียงข้อเดียวเท่ากับคุณมีทั้งมหาอุดทั้งเมตตามหานิยม ทั้งแคล้วคลาดได้สารพัดเชื่อฉันเถอะ สัจจะนี่แหละเป็นของดีที่ฉันขอมอบให้คุณไป คุณจงรักษาตัวคุณ โดยที่เอาสัจจะไว้คุ้มครอง คุณเข้าใจยังไงเห็นควรยังไงซึ่งชอบด้วยเหตุผลและพระธรรมวินัย จงพูดและจงทำตามความจริง คุณข้อนี้ จะคุ้มครองให้คุณปลอดภัยไร้ศัตรูในทุกสถานในกาลทั้งปวง พระม่วงก็ลุกขึ้นกราบหลวงพ่อทองด้วยความมั่นใจ แล้วก็กล่าวลาหลวงพ่อทองออกจากกุฏิของท่านกลับไปกุฏิของตน3 วันต่อมาพระม่วงกลับจากพนมสารคามมาถึงวัดโบสถ์ตอนจวนเย็นพอสงน้ำสบายตัวดีแล้วก็เข้าไปหาหลวงพ่อทอง กราบท่านแล้วก็นั่งพับเพียบอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองก็ถามว่าอ้าว คุณม่วงคุณกลับมานานแล้วเหรอผมเพิ่งมาถึงสกี้นี่เองครับ เป็นยังไงบ้างล่ะ ฮะนายอิดก็ว่าไงกับคุณ คุณเล่าให้ฉันฟังบ้างดิ พระม่วงก็เล่าเรื่องถวายให้หลวงพ่อทองทราบว่าเมื่อพระม่วงได้เดินทางไปถึงบ้านนายอิด ได้พักอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านนายอิดคืนวันนั้นนายอิดได้มาหาแล้วก็สนทนาเรื่องเก่าโดยถามพระม่วงว่า คุณเป็นคนส่งข่าวบอกยายอ่ำให้รู้ตัวก่อนจะปล้นใช่ไหม ใช่ เหตุใดคุณจึงหักหลัง การกระทำของคุณเนี่ยคุณเข้าใจไหมว่าเป็นการทรยศพวกเดียวกัน อาตมาก็รู้ว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นการทรยศต่อพวก แต่อาตมาไม่ต้องการทรยศกับตัวเองเพราะอาตมาเห็นว่ายายอ่ำเป็นคนดีมีประโยชน์ต่อวัดต่อศาสนาต่อคนทั่วไป การทำร้ายยายอ่ำเป็นการตัดประโยชน์ทำลายประโยชน์ของส่วนรวม สร้างความเดือดร้อนกระทบกระเทือนแก่คนหมู่มาก ยายอ่ำมีชีวิตอยู่ด้วยการทำคุณแก่คน การเบียดเบียนยายอ่ำเท่ากับเบียดเบียนคนมากคน ฉะนั้นอาตมาก็เลยไม่ต้องการให้ทำ แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงหลอกพวกเราให้ไปเสี่ยงอันตรายด้วย เพราะอาตมาต้องการให้พวกเราสำนึกตัวว่าไอ้เรื่องอันตรายและความทุกข์ความเดือดร้อนนะทุกคนย่อมกลัวเกรงและต้องระวังรักษาตัวเองทั้งนั้น จึงไม่ควรจะก่อความทุกข์ยากเดือดร้อนแก่ใคร ชีวิตใครใครก็รักเพราะฉะนั้นเมื่อเรารักตัวเองไม่ต้องการจะเสี่ยงอันตรายก็ไม่ควรจะทำตัวให้ใครต้องกลัวเกรงแล้วก็ลำบาก เราเองเมื่อรู้ว่ามีภัยยังคิดหนีคนอื่นเขาก็ย่อมจะหนีภัยกลัวภัยอันตรายทุกคนเหมือนกันเอาแล้วทำไมก่อนๆคุณถึงไม่คิดอย่างนี้ ก่อนนั้นอาตมายังหลงอยู่ในความชั่ว เพราะว่าเกลือกกลั้วพอใจต่อความทุจริตมาตั้งแต่แรกเริ่มไม่เคยสำนึกในความดีของคนดี มุ่งแต่แสวงหาสุข และความพอใจใส่ตนเป็นที่ตั้ง ทุกยากเดือดร้อนของคนอื่นไม่เคยใส่ใจเห็น แต่วันที่อาตมาไปดูลาดเราจะปล้นบ้านยายอ่ำต้องเดินทางฝ่าทุ่งไปทั้งร้อนทั้งกระหายน้ำเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวคอแห้งด้วย เมื่อได้พักร้อนที่ศาลาซึ่งยายอ่ำเป็นผู้สร้างได้ดื่มน้ำฝนจากถังน้ำที่ศาลายายอ่ำ สร้างเป็นทานแก่คนเดินทางด้วย พอคลายทุกข์ หายลำบากก็เลยเห็นคุณของคนดีได้ ว่าโลกเรานี้คนดีเท่านั้นเป็นผู้ช่วยอุปถัมภ์เกื้อกูลบำรุงให้เกิดความสุข ส่วนคนชั่วเป็นผู้ทำลายโลกก่อความเดือดร้อนแก่โลก ถ้าคนอย่างยายอ่ำมีมากคนก็ย่อมมีความสุขทั่วหน้ากัน แต่ถ้ามีคนเยี่ยงอาตมากับพวกอาตมามากคนก็จะเดือดร้อนวุ่นวายหาความสุขได้ยาก อาตมาก็ทำชั่วมามากแล้ว น่าจะหยุดแล้วก็กลับตัวเสียที เมื่อกลับมาพบโยมก็ชี้แจงห้ามปรามไม่ให้โยมปล้นยายอ่ำแต่โยมไม่เชื่อ ไม่ยอมจะปล้นให้ได้จึงต้องขวางเอาไว้เพราะไม่ต้องการทรยศต่อความสำนึกผิดชอบของตัวเอง เหตุนั้นก็เลยต้องทรยศต่อพวกโดยส่งข่าวแจ้งให้ยายอ่ำรู้ตัวซะก่อน การกระทำของอาตมาถ้าโยมเห็นว่าผิด อาตมาก็ยอมรับว่าผิดโดยไม่แก้ตัวไม่ปฏิเสธแต่อย่างใดทั้งสิ้น นายอิดนั่งคิดอะไรอยู่สักครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นคุกเข่ากราบพระม่วงแล้วก็พูดบอกว่าเอาเถอะครับ ในบรรดาม้าทั้งหมดนี่ท่านเป็นม้าอัสดรไปได้ผู้เดียว หรือในบรรดาปลาที่ติดแหทั้งหมดนี่ท่านหลุดออกไปได้ผู้เดียว ท่านพูดจริงเป็นคำสัตย์ทุกอย่างยอมรับว่าท่านผิดแล้วก็ไม่แก้ตัว ผมพอใจว่าท่านเป็นพระจริงน่าเคารพนับถือ ท่านกับผมขาดความเป็นเพื่อนกัน ต่อไปนี้ผมจะนับถือท่านในฐานะเป็นผู้ทรงศีลทรงสัตย์ แต่ท่านอย่าสึกนะครับถ้าท่านสึกออกมาเป็นคนท่านกับผมจะต้องเป็นศัตรูกัน ถ้าท่านยังเป็นพระอยู่ผมก็จะเคารพนับถือท่านตลอดไป พระม่วงพักอยู่ที่วัดนั้นแล้วก็ได้ไปสวดมนต์ฉันเช้าฉลองศรัทธางานบุญของนายอิฐจนเสร็จพิธีจึงเดินทางกลับวัดโบสถ์ หลวงพ่อทองฟังพระม่วงเล่าเรื่องจนจบนั่งเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็บอกว่า คุณม่วง ความสัตย์น่ะเป็นรสที่ดีเลิศยิ่งกว่ารสทั้งหลายในโลกคำสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตาย ผู้รักษาความสัตย์ไว้ได้ย่อมไม่ตายเพราะวาจาตนคนรักษาความสัตย์ไว้ได้ย่อมพ้นตายเพราะวาจาและความประพฤติของตน ทุกข์ที่คนกลัวเกรงไม่มีทุกข์อะไรจะร้ายเท่ากับความตาย คนที่จะมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมแม้แต่ทรชนก็เพราะความสัตย์ สัจจะจึงเป็นยอดของคุณธรรมข้อหนึ่ง คนอีกมากที่ปรารถนาจะได้ของดีไว้คุ้มครองตัว ของถึงจะดีวิเศษยังไงแต่ถ้าคนรักษาไม่มีสัจจะ ก็ย่อมทำลายราคาของนั้นจนหมดค่าได้ แต่ถ้าคนมีสัจจะมั่นย่อมได้ของดีคุ้มตัวอย่างวิเศษสุด และเป็น ดีชั้นในซะด้วยไม่ใช่ดีเปลือกชั้นนอกอันเสื่อมได้ง่าย คุณจงรักษาความสัตย์แล้วตั้งอยู่ในสัจจะไปตลอด ผู้มีสัจจะมั่นบวชอยู่ก็งามถึงจะสึกหาลาเพศออกไปเป็นฆราวาสก็ไม่ตกต่ำนี่แหละคือของดีที่คุณอยากได้ให้คุณรับไปปฏิบัติให้เคร่งครัดเถอะ